เพราะว่าความเป็นไป เป็นส่วนหนึ่ง ในวัฏจักร ของกาลเวลา ความเป็นอยู่ เป็นเรื่องที่เราจำเป็น จะต้องใช้สติสัมปชัญญะ เป็นอย่างมาก เพื่อที่จะให้ทันความเปลี่ยนแปลง ทุกทุกชั่วขณะจิต ทุกทุกชั่วขณะอารมณ์ และ ทุกทุกชั่วขณะของเวลา บุญบารมีนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นมาได้ เพราะ โชคช่วย ความบังเอิญ เทวดา หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่อยู่นอกจากความเป็นเรา แต่หากบุญบารมีนั้น ย่อม ถูกสร้างสรรค์ ด้วยสติปัญญาของเรา จนกลายเป็นบุญบารมี พวกเธอทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน หากแม้น เฝ้าติดตามเราอยู่อย่างนี้ ไม่มีโอกาสสร้างสรรค์ บุญบารมีของตนเอง พวกเธอย่อมเป็นผู้อ้างว้าง โดดเดี่ยว รำพึงรำพัน ไร้ที่พึ่ง เพราะ โดยสัจธรรมของโลก ทุกทุกอย่าง จะต้องมีความเป็นไป นั่นก็คือ ความพลัดพราก นั่นเอง ความพลัดพราก ไม่ได้แสดงบอกว่า รักแล้วก็พลัดพราก ไม่ได้แสดงบอกว่า เกลียด แล้วก็พลัดพราก แต่แสดงว่าทุกทุกอย่าง จะต้องพลัดพราก พวกเธอทั้งหลาย ป่าหิมพานต์นี้ เป็นป่าแห่งจินตนาการ ของมนุษย์ พวกเขา มิสามารถ จะใช้เหตุผลใดๆมาชี้ความเป็นป่าหิมพานต์ได้ เพราะ เกินกว่าที่พวกเขา จะเข้าถึง ความเป็นจริง หรือเนื้อแท้ของหิมพานต์ ในการโคจรอยู่ในภพภูมินั้น เราจะแบ่งไว้สามส่วน หนึ่ง กามาวจร หรือผู้ที่ท่องเที่ยวอยู่โดยกาม กามาวจรนั้นจะยึดเอาเรื่องราวทั้งห้า เราเรียกว่ากามคุณทั้งห้า ได้แก่รูป รส กลิ่น เสียง โผฏฐัพพะ หรือเรียกว่า ตา หู จมูก ลิ้น และกาย เครื่องกระทบที่สร้างความคิดทำให้ขันธ์ทั้งห้าได้ปรุงแต่งจนเกิดการสร้างกรรม เมื่อกรรมนั้นปรากฏขึ้น ผลของกรรมก็ย่อมปรากฏขึ้น เช่นเดียวกัน อุปกิเลสจะมาสิงอยู่ในระหว่างการกระทบนั้นๆ เช่น เมื่อตาไปกระทบที่รูป อุปกิเลสก็จะมาแสดงตัวเสแสร้ง ปั่นป่วน ส่งไปสู่กระบวนการของขันธ์ห้าทำให้เป็นเวทนาที่ทนได้ยาก ทั้งที่จริงมันไม่เที่ยง เวทนานั้นไม่เที่ยง รูปนั้นไม่เที่ยง สัญญานั้นไม่เที่ยง สังขารนั้นก็ไม่เที่ยง แม้แต่กระทั่งวิญญาณก็ไม่เที่ยง แต่อุปกิเลสมาแสดงตัวว่า ใช่เลย นี่คือรูปนะ ใช่เลย นี่คือเวทนานะ ทนได้ยากมากเลย ใช่เลย นี่คือสิ่งที่เราควรต้องจดจำไว้นะ ดีหรือไม่ดี เราต้องจำให้ได้นะ เพราะมันเป็นของของเรานะ ใช่เลย สิ่งเหล่านี้ต้องนำมาทำให้เป็นอย่างนี้ ผสมกันอย่างนั้น ผสมกันอย่างนี้นะ ใช่เลย นี่ฉันชอบจังเลย นี่ฉันไม่ชอบจังเลย ใช่เลย ใช่เลย นี่ไง อุปกิเลสที่เรียกว่า สามคนแห่ สี่คนหามที่เรียกว่าธาตุทั้งสี่ เราจำเป็นจะต้องเป็นไปตามธาตุทั้งสี่เป็นเวทนาก็เพราะว่าเราต้องบำรุงธาตุ แต่ ก็ยังมาเจอสามคนที่คอยแห่แหน คอยพูดว่าใช่เลยใช่เลยใช่เลย แห่แหนให้เกิดความรู้สึก ชอบหรือไม่ชอบ และแห่แหน ให้ไปกระทำสิ่งที่ดีหรือไม่ดีแล้วพวกแห่แหนนั้นก็หายไปไม่รับผิดชอบผลของการกระทำร่วมกับเรา วิบากกรรมก็เลยเป็นตัวตนของเราที่ต้องก้มหน้าก้มตาเป็นไป เธอ เมื่อฟังเราแล้ว เธอย่อมสามารถ ลำดับและ ถอยหลังกลับไปว่า ที่มาของพวกเธอ มาอย่างนี้นะ นี่ไง คือกามาวจร ที่ท่องเที่ยวอยู่ แม้ว่าพวกเธอจะเป็นเทวดา เป็นเทพบุตร เทพธิดา แต่พวกเธอเองก็ยังท่องเที่ยวอยู่ในกามาวจร คือเป็นเครื่องแสดงของกามคุณทั้งห้า ยังยินดี ยินร้าย ในกามคุณทั้งห้าอยู่ พวกเธอยังจำจะต้องเป็นเหยื่อของสามคนแห่คืออุปกิเลสทั้งสาม ที่คอยแห่แหนเธอ ทุกค่ำเช้าทุกๆเวลา โชคดีน้อย ที่พวกเธอได้ประกอบกุศลกรรม จนได้มีโอกาสมาใกล้เราอุปถากเรา ดังนั้น พวกเธอเอง ต้องเข้าใจสัจธรรมหรือความจริงแห่งโลกอย่างหนึ่ง ก็คือ ความพลัดพรากนั่นเอง ความเป็นเอกเทศแห่งตน หากนี้ไม่ได้ หาได้เกิดประโยชน์และความหมายใดๆต่อการเกิดแต่ละภพแต่ละชาติไม่ กามาวจรนี้ ก็เลยเป็นที่ท่องเที่ยวและอาศัย เป็นส่วนหนึ่งในหิมพานต์ สอง รูปาวจร ชนที่ ซ้ำอยู่ในความเป็นอย่างเดิม แม้เริ่มใหม่ เราเรียกว่ารูปาวจร คือคงรูปอยู่ เมื่อ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ที่การคงรูป นั่นหมายถึงผู้ที่บำเพ็ญทรงจิตทรงอารมณ์ได้ ไม่แกว่ง หรือมีความเป็นไปตามกามคุณทั้งห้า ไม่ได้ท่องเที่ยวไปเพราะอุปกิเลส หรือกองเชียร์ทั้งสามตัวนั้นที่คอยแห่แหน และไม่ได้สร้างกรรมตามที่อุปกิเลสนั้นยุยง แต่จรรโลงจิตคงมั่นอยู่ในรูปนั้น มีจุดยืนแห่งตน เป็นเอกเทศ คงรูปอยู่อย่างนั้น เหมือน ในคราที่ ท้าวสักกะอมฤต ได้กล่าวต่อ พระนางสุธรรมา อันเป็นมเหสีหรือเทวีแห่งพระองค์ท่าน นั่นหมายความว่าพระนางสุธรรมา แม้ส่วนหนึ่งจะต้องลงสู่โลกมนุษย์ ยังจะต้องเป็นไป โดยกามาวจร ท่องเที่ยวอยู่ในฐานะมนุษย์ แต่ก็คงอยู่ในบุญบารมีที่เป็นรูปาวจร คงรูปอยู่เพียงแต่ลงมาเพื่อทำกิจทำหน้าที่ แล้วก็กลับไปคงอยู่ในตำแหน่งเดิม เพราะพระนางสุธรรมา เป็นผู้ที่สั่งสมบารมีมา ไม่เป็นผู้ที่ถูกกองเชียร์ทั้งสาม กองแห่แหนทั้งสามคืออุปกิเลส แต่อยู่เหนืออุปกิเลสเหล่านั้น มิสามารถจะมาเชียร์และมาแห่แหนได้ พระนางก็คงอยู่ในรูปนั้น ถึงจะจรไปแห่งใดไปสร้างบารมีในถิ่นฐานใด พระนางสุธรรมาย่อมกลับมาอยู่ใน ดาวดึงส์ ยังคงเป็นมหาเทวีครู่องค์สักกะอมรินทร์อยู่เช่นเดิม นี้แสดงให้เห็นว่าผู้ที่มีรูปาวจร ย่อมแสดงไปจนถึงในพรหมโลกทั้งสิบหกด้วย หากเธอปรารถนาแค่เป็นอยู่สักประเดี๋ยวหนึ่งเช่นดีใจเดี๋ยวหนึ่งแล้วก็ทุกข์ อิ่มประเดี๋ยวหนึ่ง แล้วก็หิว เย็นสบายสักคราวหนึ่งแล้วก็ร้อน เธอยังเป็นผู้ที่ท่องเที่ยวอยู่ในกามาวจร นั่นคือวรรณะ ของเทวดาและเทพพยดา ต่างกันอย่างนี้ แม้หนึ่งในรูปาวจรก็ยังอยู่อาศัย ในป่าแห่งจินตนาการ คือหิมพานต์นี้ ส่วนที่สาม อรูปาวจร ส่วนนี้เป็นส่วนน้อย มีอยู่เพียงแค่สี่ส่วน นับเอา ที่อรูปพรหมสี่ เป็นผู้ที่ไม่คงรูป คือไม่ได้หยุดอยู่ที่ใดที่หนึ่ง คงความเป็นอากาสานัญจายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ อรูปาวจรธาตุ นั่นหมายถึงไม่ได้เป็นผู้อาศัยอยู่ในกองธาตุกองรูปกองขันธ์ เป็นอิสระอยู่ แต่ยังไม่ถึงที่สุด แห่งกองกรรมอันมีวิบากเกี่ยวข้อง กับเวไนยสัตว์ผู้เสวยชาติ บ้างก็อยู่ในมหานรกอเวจี บ้างก็เป็นเปรตอสุรกาย บ้างก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน บ้างก็เป็นมนุษย์ เพื่อใช้กรรมอันเกี่ยวข้องที่เรียกว่าเวรกรรม อรูปพรหมนี้ หรืออรูปหรืออรูปาวจรนี้ ก็ยังท่องเที่ยวและ ใช้ หิมพานต์ เป็นเครื่องแสดงเรื่องราวต่างๆมากมาย หิมพานต์ เลยเป็น สาธารณะเปรียบเสมือนสวนสาธารณะของเหล่าทวยเทพเทวาทั้งหลาย ในนั้นก็ยังมีเหล่าโยคีผู้ทรงศีลทรงธรรม ได้ท่องเที่ยวมาอยู่บ้าง และแน่นอนที่สุด แม้พญาฉัททันต์ อย่างเรา ผู้ทรงอยู่ในลักษณะมหาบารมี แห่งองค์พระตถาคตเจ้า ในกาลสมัย ต่อจาก ชาติ สุดท้าย คือ ทานบารมี แห่งองค์ มหาโพธิสัตว์ เวสสันดร เรา จะนำพร อันเป็นมหาบารมี เป็นมงคลจักรวาล ทั้งแปดทิศ ลงสู่โลกมนุษย์ เพื่อเป็น พญาคชสาร ที่มีมหามงคล ร่วมสมัย กับ พระมหาโพธิสัตว์เวสสันดร เป็นพญาคชสาร ที่เป็นผู้นำพา ปัจจัยอันสมบูรณ์ ทั้งห้า นำพาความรุ่งเรือง เมื่อย่างเหยียบไปในแว่นแคว้น แผ่นดินใด ย่อมนำความชุ่มชื่นชุ่มเย็น อุดมสมบูรณ์ ลงสู่ แว่นแคว้นแผ่นดินนั้น นักการนี้ เรา จักประกาศพร อันเป็นมงคล ให้เกิดขึ้นทั้งแปดทิศ ลายรอบอยู่ มีคุณ ของสิ่งอันเป็นมหามงคล เป็นองค์ประกอบ เป็นกำแพงแก้ว เป็น กำแพงมน มุ่งตรงเพื่อเสริมส่ง องค์พระมหาโพธิสัตว์เวสสันดร ให้ก้าวถึง หิมพานต์ อันเป็นป่าที่ พระมหาโพธิสัตว์เวสสันดร จะได้ทรงรวบรวมบารมี ตั้งแต่ ชาติที่หนึ่ง จนถึง ชาติสุดท้าย ในมหาชาตินี้ คือ ชาติแห่งทานบารมี ล้อมรวมจนเป็นหนึ่ง ประกาศชัยชนะเป็นผู้ สร้างมหาบารมีอันยิ่งใหญ่ ทรงคุณสมบัติ เพื่อจะ ไปเป็นพระศาสดาเอกแห่งโลก เธอทั้งหลาย จงหลอมรวมความตั้งใจแห่งเรา เนรมิตกายแห่ง ปัจจยนาเคน นำสู่ โลกมนุษย์พร้อมพร้อมกับการประสูติ ขององค์ พระมหาโพธิสัตว์ เวสสันดรณครานี้